สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันนะคะในสวยฮาผู้จาตรงวงเล็บไม่ตอแหลนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะพามาเข้าครัวค่ะ เมนูที่จะทำวันนี้นะคะ เป็นแกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมใส่อะไรรู้ไหมคะ ใส่ไก่และหมูค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ใน cover พี่เคที่นิดนึงนะคะ เป็นไอดอลมากอ่ะ ชอบชีมาก ชอบชีอย่างรุนแรงขั้น10โอเคนะคะ วันนี้เนี่ยจะพามาทำแกงอ่อมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องแกงของแกงอ่อมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ทำตามคำเรียกร้องของหลาย ๆ คนมีแต่คนอยากให้เนทำกับข้าวให้ดูอะไรอย่างนี้ โอเค วันนี้เนมาทำให้ดูนะจริงๆเพราะจริง ๆ แล้วเนทำกับข้าวทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่โอเค วันนี้มาทำให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเครื่องแกงกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ นี่นะคะ เครื่องแกง <laughs> จะติดเสียงพี่เคที่มา ติดภาคเสียงพี่เคที่เครื่องแกงจะมีนี่นะคะกระเทียมนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ กระเทียมหอมแดงพริกจริงๆก็ใส่พริกแห้งนะคะ แต่เนยชอบกินพริกสดนะคะ มันจะหอมกลิ่นพริกนะคะ ใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็ข่านะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเนยจะเอาใส่เครื่องปั่นนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเนยจะใส่กระเทียมลงไปนะคะ เนยชอบกินกระเทียมเนาะแล้วก็มือเนยล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใบตามด้วยใบมะกรูดเลยค่ะ แล้วก็ ตะไคร้นะคะไอ้ข่าค่ะพูดผิด แล้วก็ตะไคร้ค่ะ และเนยจะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าไงเดี๋ยวเราก็ต้องต้มน้ำอยู่แล้วนะคะ ต้มใส่น้ำอยู่แล้วนะคะ เนยจะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้การปั่นมันง่ายนะคะ แต่เราจะปั่นแบบหยาบๆนะคะ เราจะไม่ปั่นแบบว่า ให้มันละเอียด เราจะปั่นให้มันหยาบๆนะคะ โอเค เดี๋ยวปิดฝาก่อน โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันกับขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากเราปั่นเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มาในรูปแบบนี้นะคะ โอเค ผักที่เนยใช้ในวันนี้นะคะ จะมีผักชีต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักชีลาวนะคะ แล้วก็เห็ด รวมถึงหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่เนี่ยจะใส่ลงไปในน้ำซุปเลยนะคะ เพื่อให้น้ำซุปมันกลมกล่อมนะคะ และเนื้อสัตว์ที่เนยใช้ในวันนี้จะมีไก่และหมูนะคะ โอเค แต่ของเนยจะเป็นแกงอ่อมฟิวชั่นนะคะ ไม่ใช่แกงอ่อมแบบดั้งเดิมนะคะ เนยจะใช้งานะคะ เนยจะใส่งาลงไปด้วย และในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ รวมถึงน้ำตาลนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
โอเคค่ะพอเราเริ่มต้มน้ำนะคะ ปริมาณน้ำที่เนยใช้คือเศษ1/4ของหม้อนะคะจุดประสงค์คือเราจะให้มันคลุกคลิกนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะใส่ หอมใหญ่นะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ เพื่อให้น้ำมันกลมกล่อมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักนะคะ สักประมาณ3 นาทีพอให้น้ำมันเดือดพุ่งพล่าน
โอเค หลังจากเราได้ ทิ้งไว้สักพักแล้วนะคะ แล้วตอนนี้น้ำเดือดมากเลยนะคะ เห็นควันขึ้นไหม เราก็จะใส่เครื่องแกงของเรานะคะ นี่
เครื่องแกงที่เนยได้ปั่นไว้นะคะใส่ไปหมดเลย แล้วทิ้งไว้สักพักจนน้ำเดือดอีกรอบนึงนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
โอเคค่ะ กลับมาเจอกันนะคะ ตอนนี้น้ำได้เดือดพุ่งพล่านแล้วนะคะ ดูสิควันออก หอมมาก อยากให้ทีวี <laughs> อยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นจังเลย อยากให้โทรศัพท์เป็นแบบว่าแนว 4D เนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ เคล็ดลับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปใน ไม่ว่าจะทำกับข้าวชนิดใดนะคะ น้ำต้องเดือดผุดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อสัตว์ของเราจะเหม็นคาวนะคะ โอเคค่ะเนี่ยใส่ไก่ลงไปก่อนเนาะ แต่คุณจะใส่อะไรใส่เนื้อสัตว์ตามใจชอบก็ได้นะคะ เป็นหมูหมดกุ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูค่ะ แน่นฟอร์มากทำหม้อใหญ่อะเนาะ โอเค หลังจากใส่เนื้อสัตว์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเวลาเราจับเนื้อสัตว์สัมผัสเนื้อสัตว์ที่ดิบๆนะคะ เราต้องล้างมือทุกครั้งเพื่อสุขอนามัยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราตั้งเวลากันเลยค่ะ นี่นะคะ 15 นาที โอเค แล้วกลับมาเจอกันหลังจาก 15 นาทีนะคะ โอเคค่ะ หลังจากทิ้งเนื้อสัตว์ไว้ได้ประมาณ 15 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเปิดฝานะคะ คราวนี้เรามาถึง ขั้นตอนการปรุงรสเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะนี่จะใส่น้ำปลาร้าไปก่อนนะคะ นี่ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ เอาแบบ pasteurize นะคะ แล้วก็ จะพูดว่าอะไรอ่ะ ใส่ปริมาณให้น้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเค็มมากนะคะ เพราะว่าถ้าเค็มแล้วแก้ไม่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ารสไม่ถูกใจไงเราค่อยเติมตอนหลังได้นะคะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อนเนาะ สามีในทานปลาร้าเป็นนะ เอาสิ โอเคค่ะ ต่อไปก็น้ำตาลนะคะ ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ แต่อย่าทานหวานมากนะคะ เดี๋ยวเป็นโรคเบาหวานกันนะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ โอเคค่ะ หลังจากเนยปรุงรสเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเนยจะใส่งานะคะ นี่ แต่เนยชอบกินงาเนาะ เนยก็จะใส่เยอะๆเลยนะคะ เนยปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็เนยจะใส่เห็ดนะคะ เห็ดเข็มทองค่ะ ผักชีลาวค่ะ ต้นหอมค่ะ ผักชีค่ะ แล้วคนนะคะ คนเสร็จแล้วเนยก็จะปล่อยปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกินกันเลยค่ะ
โอเคนี่นะคะคือหน้าตาแกงอ่อมฟิวชั่นนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแกงอ่อมนะคะ นี่คือหน้าตานะคะ เป็นไงนะคะไม่เอ่ย เลียนแบบพี่ฟ้าจังนะคะ
โอเคค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะคะกับ วันนี้นะคะกับวันนี้นะคะเคที่พาเข้าครัวค่ะ
ชอบพี่เคที่มากหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคงชอบกันนะคะกับแกงอ่อมฟิวชั่นไก่หมูนะคะ โอเคละค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีวันที่สดใสแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายจ้ารักกันนี้นานนะ หอมจัง